สี่ราศีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ทั้งหมดมีอยู่สี่ราศีที่มีโชคมีลาภหยิบจับอะไร ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ สี่ราศีที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากๆการงานดีการเงินก็ดีมีความรักก็มีความสุขมีความ โชคดีนั่นก็คือทั้งหมดสี่ราศีที่เราจะเอ่ยอ้างนี้นั่น เราก็มาฟังกันก่อนสิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าทั้งหมดสี่ราศีในช่วงของเดือน กันยายนนี้ราศีที่สี่ที่มีความโดดเด่นในช่วงนี้นั่นก็คือ ราศีพิจิกท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นอย่างมากเงินทองจะหาง่ายการงานจะหาคล่อง ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จชาวราศีพิจิกนั้นจะถือว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นอย่างมากการงานก็ถือว่าดีท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านว่างงาน ไม่มีงานทำท่านไปสมัครงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆบางคนก็มีเพื่อนฝูงนำพาให้ท่านไปได้งานที่ดีๆงานในช่วงนี้ถือว่าจะมีทำอยู่เรื่อยๆเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดัง จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกนั้นจะมีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหาก ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากงานดีเงินดีก็มีตามมาในช่วงนี้โชคลาภดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้ท่านจะคิดอะไรทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร เกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีมีกำไรกำไรเกิดขึ้นการลงทุนนั้นท่านจะไม่สูญเปล่า ท่านลงทุนไปแล้วท่านจะได้กำไรกำไรที่งดงามอีกด้วย บางคนนั้นร่ำรวยไปถึงกับเรียกว่าต่อยอดงานลงทุนไปอีก บางคนก็ชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการรับจ้างก่อสร้างต่างๆก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็จะมีโอกาสร่ำรวย เป็นคนที่เรียกว่ามีฐานะที่ดีเงินทองจะหาง่ายงานก็จะหาคล่อง ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก โชคลาภก็จะมีทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองอีกด้วย ก็ต้องยกให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือน กันยายนนี้ต่อมาราศีที่สามนั่นก็คือราศีกุมท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำมีคนคอยช่วยเหลือท่าน เกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีกมากมาย ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นชักชวนให้ท่านไปร่วม ลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนด้วยในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีดีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะหยิบจับอะไรชาวราศีกุมก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้น จะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานอีกด้วยโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนกันยายนนี้ก็จะมีโชคมีลาภ บางคนได้รางวัลใหญ่ๆบางคนก็มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็มีถือว่าชาวราศีกุมนั้น ดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอยู่ในช่วงนี้เนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายกันหลายดวง ในช่วงของเดือนกันยานี้จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ถือว่าดวงของท่านก็ดีในช่วงนี้ท่านจะมีภูมิต้านทานที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไรกับใครนอกเสียจากคนที่สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ บ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของโรคประจำตัวอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาอันดับที่สองของเดือนกันยายนนี้นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ชาวราศีกันนั้นก็นับว่าดวงของท่านก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กับราศีอะไรเหมือนกันในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรท่านก็จะได้เป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีกันก็จะมีเงินมีทอง หมุนเวียนเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง รับจ้างทั่วไปงานของท่านก็จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีงานทำอยู่สม่ำเสมอ งานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีมีคนยกย่องมีคนนิยม มีคนสนับสนุนมีเจ้านายช่วยเหลือท่านอยู่ด้วย ในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าท่านขาดมือไม่พอใช้ท่านก็สามารถขอหยิบขอยืมคนข้างๆได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็สามารถพึ่งพาอาศัยได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนกันยานี้นับว่าดวงของท่านนั้นก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือท่านอยู่ท่านติดขัดอะไร ก็มีคนคอยช่วยเหลือความรักความใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีคนนำพาให้ท่านได้พบเจอเจอเนื้อคู่ของท่านบางคนก็ไปเจอเจอด้วยความบังเอิญหรือบางคนก็ไปเจอเจอด้วยคนนำพาชักโยงไป ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะได้ดิบได้ดีจะมีคู่ครอง ในช่วงนี้ท่านสังเกตดูให้ดีๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีความรักก็จะดีนี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้สิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองหาง่ายการงานหาคล่องนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาอันดับที่หนึ่งของเดือนกันยายนนี้ก็ต้องยกให้กับชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดอยู่ ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนกันยายนนี้นั้นนับว่าดวงของท่านจะดีอย่างมากๆในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านแต่หากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงนี้งานก็จะมีเข้ามาหาท่านทำให้ท่านนั้น ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ท่านจะมีกินมีใช้อยู่ตลอดในช่วงนี้อยากได้อะไร ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองจะหาง่ายการงานก็ จะหาคล่องอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้น ในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านถือว่าชาวราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้มีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาหาท่านการเงินก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดถึงจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายก็ไม่เป็นไร รายรับท่านจะมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมย่อมจะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการกินการอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีวันนี้หรือว่าในช่วงนี้ก็เอาอกเอาใจทำอะไรก็ช่วยเหลือ ซึ่งกันและการการงานก็มีความโดดเด่นทำอะไรก็มีความสำเร็จ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัย เรามาดูกันก่อนสิว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราไม่ประมาทก็ไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ ที่สูงที่ต่ำให้ท่านระวังอุบัติเหตุไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่รู้ตัว อันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนกันยากันยายนนี้ถือว่าสรุปโดยภาพรวมแล้ว สิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเรา จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ท่านที่เข้ามารับฟังใหม่ๆก็ช่วยกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรนึกคิดอะไร ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมา ไม่ขาดสายนิดนึกถึงทองก็ให้ไหลมาอีกเช่นเดียวกันให้หลั่งไหลมาเหมือนน้ำคงคาในบ่อทรายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี